สวัสดีครับ ในบทเรียนนี้นะฮะเราจะมาปรับแต่งตัว interface ของ Houdini นะครับ ให้เหมาะสมกับ การเรียนนะครับ การหัด Houdini นะฮะ จริงๆแล้ว interface ที่ผมใช้ที่ทำงานนะครับ ก็หน้าตาคล้ายๆประมาณนี้นะ ตัว interface ที่แนะนำเนี่ย ก็จะทำให้เรามีพื้นที่การทำงานนะครับ เยอะขึ้นนะฮะ ทำ ต่อ node อะไรต่างๆ ได้ง่ายขึ้นนะฮะ ขั้นแรกนะครับที่เราจะต้องจัดการนะครับ ก็คือตัว parameter plane ตรงนี้นะ มันค่อนข้างจะเล็กเกินไปนะครับ แล้วก็ตัว view ตรงนี้นะครับ ค่อนข้างจะเล็กเกินไปนะครับ เพราะฉะนั้น ย่อนิดหนึ่งนะ จะไม่เห็น ตรงนี้นะครับ มุมขวานะครับ มันจะมีมุมแต่ละช่องนะครับ มันจะมีเมนูอยู่ตรงนี้นะ เพื่อที่เราจัดการกับ plane ที่อยู่ในช่องนี้ ช่องของแต่ละอันได้นะ มุมขวาเนี่ยจะมีสามเหลี่ยมอยู่ ให้กดลงมานะ แล้วก็ close pane นะครับ all tab ไอตัวแท็บทั้งหมดเนี่ยมันก็จะถูกปิดไปนะครับ ถ้าเกิดว่าอยากจะเอากลับมานะก็ จิ้มลงมาแล้วก็ split pane นะ split pane นะครับ left right หรือว่า top bottom นะถ้าเป็น top bottom ก็จะเป็นเหมือนเมื่อกี้นะ ก็คือ split อันเนี้ยเป็นบนล่างนะ เราปิดไปปุ๊บนะครับ เสร็จแล้วอีกอันหนึ่งที่เราน่าจะปิดไว้นะครับ ก็คือตัว Shelf Tool นะครับ เพราะว่าเราจะเริ่มหัดจากการ วาง node ด้วยตัวเองนะ แล้วก็ พับตรงนี้ขึ้นไปนะครับ กดตรงนี้มันจะพับขึ้นไปนะ จะได้พื้นที่มากขึ้นนะครับ Plane นะครับ Animation Editor นะครับปิดไปนะครับ Composite นะครับ Motion Effect แล้วก็ Geometry Spreadsheet นะ ที่เราเปิดเหลือไว้ตรงนี้นะครับ มีแค่ Scene View กับ Render View นะ เราก็จะได้หน้าต่างที่ clean แบบนี้นะครับ แล้วเราก็ควรจะเซฟอันนี้ไว้นะ การเซฟ Workspace นะครับ ก็ไปที่เมนูตรงนี้นะครับ เดิมตอนนี้มันชื่อว่า Build นะครับ เป็นเมนูเริ่มต้นนะเป็น Workspace เริ่มต้นนะครับของที่นี่เราจะเซฟขึ้นเป็นอันใหม่นะครับ Save Current Desktop as นะ แล้วก็ตั้งชื่อนะครับว่า Creation นะครับ ก็เซฟ ตัว Desktop นะครับ Workspace Creation มันก็จะถูกสร้างขึ้นมานะ นี้เราจะมาปรับแต่งตัว viewport นะ ถ้าเรากดตัว d-doc นะครับ มันจะมี display option ขึ้นมานะ display option เนี่ยเราจะใช้บ่อยนะครับ เพราะว่า เวลาเราทำงาน เราอาจจะต้องมาปรับเพื่อที่เราให้เราเห็น view geometry ได้ง่ายขึ้นนะครับ หรือว่ามองเห็น volume ได้ง่ายขึ้นต่างๆนะแนะนำนะครับให้เราปรับ viewport เป็นสีดำนะครับ ก็ไปที่ background นะครับ เป็น color scheme นะครับ ปรับเป็น dark ฮะ ก็มันก็จะกลายเป็นสีดำนะครับ เราเซฟเป็น default นะครับ แล้วก็ปิดตัวโปรแกรม Houdini ไปได้เลย เราเปิด MyDoc ขึ้นมานะครับ ใน path นะครับ Document นะครับ เราก็จะมี Houdini นะครับ 18.0 นะครับ หรือว่าถ้าใคร ใช้ 17.5 มันก็จะเป็น Houdini 17.5 นะครับ อย่างนี้เนี่ยมันก็จะมีพวก config file ของ Houdini อยู่นะครับ ก็จะมี houdini.env นะครับ ถ้าเราเปิดด้วย สมมติเปิดด้วย Sublime นะ ยังใหญ่อยู่ ก็ตัวนี้จะเป็น environment ที่เราสร้างให้ Houdini ได้นะครับ ซึ่งตอนนี้เรายังไม่แก้ไขนะ แต่ว่ามันจะมีอันนึงครับ ชื่อ jump pref นะครับ preference นะครับ ตัวนี้เนี่ยถ้าเกิดว่าไม่มีนะฮะก็เปิด Notepad เปล่าๆขึ้นมานะครับ แล้วก็ ทำได้เลยนะ เราจะเซฟไฟล์นี้ขึ้นมานะบางเครื่องถ้าเกิดว่าเพิ่งลงใหม่นะครับ จะไม่มีอันนี้นะ สมมติว่าผมลบไปก่อนนะ ใช้ Sublime นะ หรือว่าใครจะใช้ Notepad ก็ได้นะครับ แล้วเราก็พิมพ์ path ที่เราอยากจะเพิ่มลงไปนะครับ ที่แนะนำนะครับก็คือ dollar project นะครับ ต่อมานะครับ dollar source image แล้วก็อีกอันนะฮะเป็น render นะครับ อันนะครับเป็น flipbook นะครับ แต่ว่า เรา จะตั้งว่า book นะ หรือว่าใครอยากจะตั้งเป็น playbus ก็ได้นะครับ แต่ว่าผมแนะนำให้ตั้งเป็น book นะครับ เพราะว่าตัว Houdini นะครับเรียก playbus ว่า flipbook นะ เสร็จแล้วนะครับก็เซฟนะครับ นะครับ jump กระโดดนะ reference นะครับ นี้เรากลับไปเปิด Houdini นะพอเราเปิด Houdini มาแล้วนะครับ ตัว viewport ที่เราตั้งไว้ Manifold นะครับ ที่เป็น Dark นะครับ มันก็ยังอยู่นะ แต่ว่าตัว view ที่เราตั้งไว้นะครับไม่อยู่นะ แต่ว่าถ้าเรามาดูในนี้นะ จะเห็นว่า Creation นะครับ ยังเปิดใช้ได้นะ เพียงแค่มันไม่โหลดขึ้นมานะ เราจะตั้งให้มันโหลดขึ้นมาเป็นอันแรกนะครับ ไปที่ Edit นะครับ แล้วก็ Preference นะครับ General User Interface Startup in Desktop นะครับ เปลี่ยนเป็น Creation นะ Accept นะครับ ตอนนี้ Houdini ก็จะ start ขึ้นมาที่โหมดนี้ตลอดนะครับ มีอีกอย่างหนึ่งนะที่ผมลืมไปนะ ตัว Start นะครับ Context นะครับ มันเป็น CS อยู่เพราะว่าเราได้ไปกดแท็บที่ว่าเป็น Channel Editor นะครับ มันก็เลยเปลี่ยนเป็น Channel Editor ให้เรานะ จริงๆเราจะทำงานใน OBJ นะครับ เพราะฉะนั้นเราก็เปลี่ยนเป็น OBJ นะ แล้วก็ save อีกทีนะครับผม Save Current Desktop มันก็จะสตาร์ทขึ้นมาเป็น OBJ ครั้งแรกนะครับ ครับ ก็เบื้องต้นนะครับ Setup Interface Houdini นะครับ มีเท่านี้นะครับ อาจจะดูโล่งๆไปนะครับ แต่ว่าอันเนี้ยจะช่วยให้เราสามารถจำตัว node ได้เร็วขึ้นนะครับ แล้วเราก็ไม่พึ่งพา Shelf Tool นะครับ บทเรียนนี้นะครับ ก็มีเท่านี้นะครับ แล้วก็เจอกันในบทเรียนหน้าครับ สวัสดีครับ